สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมอเตอร์ไกด์ สี่สิบ ปอนด์รุ่น สี่สิบ เอส และ สี่สิบ แอล นะครับ ว่าเหมือนและแตกต่างกันยังไง เหมาะสมกับการใช้งานแบบไหน เราไปดูกัน นี่คือมอเตอร์ไกด์นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ใช้เข้าหมายสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆฮะที่ชอบตกปลา หรือว่าคนที่ชอบพายคายักครับผมเอาไว้ติดคายักแบบพายระยะทางไกลๆอย่างเงี้ยครับ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงเวลาเหนื่อยพักได้นะครับ แล้วเราจะมาดูกันครับว่าในส่วนประกอบของตัวมอเตอร์ไกด์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างส่วนบนสุดเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นแฮนด์จับ แล้วก็สามารถดึงออกได้แบบนี้ บังคับได้มีระดับความเร็ว ห้า ระดับนะครับ เดินหน้า ห้า แล้วก็ถอยหลัง สาม อ่า อันนี้คือตัวต่อไปก็เป็นตัวก้านของมอเตอร์ไกด์นะครับ ตัวชาร์ป ต่อจากนั้นก็จะเป็นตัวนี่ครับ ตัวยึดกับตัวแท่นเรือนะครับ เพื่อที่จะได้ติดกับตัวแท่นเรือ ต่อจากนั้นก็จะเป็นตัวนี่ครับ มอเตอร์และใบพัดครับผม อันนี้คือส่วนประกอบของตัวมอเตอร์ไกด์ เอ่อ มอเตอร์ไกด์ของ HK นะครับ รุ่น สี่สิบ ปอนด์จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ จะมี สี่สิบ เอส กับ สี่สิบ แอล นะครับ ถ้ามองภายนอกทุกอย่างเนี่ยครับ จะเหมือนกันหมดเลยทั้งด้ามจับตัวแฮนด์ ทั้งหน้าจอแสดงแบตเตอรี่ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ตัวก้านของมอเตอร์ ซึ่งแบบมีความยาวเท่ากัน แล้วก็ตัวมอเตอร์และแรงขับที่เท่ากันด้วย ความแตกต่างของรุ่น สี่สิบ เอส และ สี่สิบ แอล นะครับ ตัว สี่สิบ เอส เนี่ยจะสามารถพับช่วงแผงคอได้นะฮะ แต่ตัว สี่สิบ แอล จะไม่สามารถพับได้ และประโยชน์ของการปรับแผงคอนะครับ ยังช่วยในเรื่องการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ ที่ต้องการยืนแล้วควบคุมตัวนี้นะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกแล้วก็โยกขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะสามารถยืนแล้วก็ควบคุมไปได้ หรือต้องการนั่งแล้วควบคุมตัวนี้นะครับ ก็ปลดล็อกตัวนี้ออกครับ แล้วก็ผลักลงมา แล้วก็ล็อกให้อยู่ในลักษณะนี้ครับ พูดอย่างนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงทั้งสองรุ่นนี้กันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
สำหรับการใช้งานวันนี้นะครับ ผมเลือกใช้กับเรือที่มีขนาดความยาว เก้าถึงสิบ ฟุตนะครับ ทั้งรุ่น สี่สิบ เอส และ สี่สิบ แอล โดยน้ำหนักเรือตอนที่รีวิวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ด้วยน้ำหนักและขนาดของเรือเนี่ยตอนใช้งานจริงผมว่าความเร็วเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ กำลังพอดีกะคร่าวๆก็จะประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับรุ่น สี่สิบ แอล รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่คันบังคับเนี่ยจะฟิกตำแหน่งนะครับ ไม่สามารถปรับระดับได้ ส่วนการใช้งานในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกวัสดุที่ดูดี ดูแข็งแรงทนทาน แล้วก็กำลังมอเตอร์นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆเลย และยังสามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มเลยครับ ส่วนมอเตอร์ไกด์รุ่น สี่สิบ S นะครับ รุ่นนี้ภายนอกเหมือน สี่สิบ L เกือบทั้งหมดเลย ต่างเพียงแค่รุ่น สี่สิบ S เนี่ยจะสามารถปรับระดับคันควบคุมได้นะครับ จึงทำให้รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายมากขึ้น ปรับได้ตามสรีระและปรับการใช้งานได้ทุกท่าทางมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะนั่งหรือยืนก็สามารถปรับให้ควบคุมได้ถนัดมากขึ้นครับ
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ